ดูข่าวละครกันบ้างดีกว่านะครับบวงสรวงเปิดกล้องกันไปอีกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับละครจากค่ายโพลีพลัสอีกหนึ่งเรื่องนั่นคือพริกกะเกลือ ยกกันไปขโยงกันไปเยอะแยะมากมายสำหรับศิลปินดารานะครับแน่นอนว่าพระเอกเป็นคุณวีวีรภาพสุภาพไพบูลย์ประกบกับแพนเค้กเขมมะนิดก็คนละสีเลยนะ
เยอะมาก โอ้ยดูสาวๆนี่สีสันนี่สลิ่มมากเลยนะ
เออสวยดีเนาะ
โอ้สวยอ่ะ
เออแพนเค้กน่ารักดีอ่ะ
เออน่ารักน่ารักใครเห็นเสี้ยวเดียวอ่ะ
เมพิชนาธ
อ๋อเหรอ
เมพิชนาธ
งานนี้พี่ต้อมารุตสาโรวาทเป็นคนกำกับนะคะแล้วก็นักแสดงก็เยอะแยะมากมายเลยนี่ก็ไปกันเต็มไปหมดเขาบอกว่าพริกกะเกลือเนี่ยเป็นบทประพันธ์เมื่อ30
ครับ โรแมนติกดราม่า
กว่าปีที่แล้วนะตายฉันเกิดไม่ทันน่ะ
เออ จริงๆแล้ว มันก็ต้องย้อนยุคใช่ไหม30 กว่าปีที่แล้วหรือยังไง
เกิดไม่รู้สิเกิดไม่ทันไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ
แต่เขาบอกว่าเขาก็จะมีการนำมาปรับ เกิดไม่ทัน30 กว่าปี
ใช่
เหรอ
ถูกปรับมาทำให้คลาสสิกและทันสมัยมากขึ้นเขาบอกแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคู่พระนางเนี่ยนะเขาก็จะแบบว่า จะถ่ายให้กลมกล่อมน่ารักแล้วก็เป็นการมาเจอกันครั้งที่3ของทั้งคู่
ละครหรือต้มยำ
ทำไมพริกกะเกลือ
ดูกลมกล่อมน่ารักอะไรยังไง
แต่ว่าเดี๋ยวนะ
ฮะ
ฉันนึกไม่ออกจริงเลยเขามาเจอกันครั้งที่3แล้วอะเขาบอก
อ่ะ จริงเหรอ
การโคจรมาเจอกันเป็นครั้งที่3ของทั้งคู่ก็จะไม่ทำให้แฟนละครผิดหวังแสดงว่าเขาเล่นละครคู่กันแล้วมันไม่ประทับใจฉันแน่ๆเลยฉันถึงจำไม่ได้จำได้ไหมล่ะ
ก็เลยจำไม่ได้ใช่ไหม จำไม่ได้เหมือนกัน
เพราะฉันคอละครนะจ๊ะ
เออ
อ่ะไปฟังนิดนึงว่าน้องแพนเค้กนะคะแล้วก็พี่วีเนี่ยรวมทั้งพี่ต้อมารุจะพูดถึงละครเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวโรแมนติกครับสนุกสนานมากบทประพันธ์ของคุณชูวงศ์ฉายจินดาเป็นบทประพันธ์ตั้งแต่ปีประมาณ 2517 อ่ะเกิดกันหรือยังยังโอเคไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรนะครับก็เราก็จะปรับบทประพันธ์ที่เป็นบทประพันธ์คลาสสิกของคุณชูวงศ์เรื่องพริกกะเกลือเนี่ยนะครับให้ทันสมัยนะครับตามยุคสมัยได้ทันนะครับก็ผ่านทางการแสดงของทั้งวีทั้งแพนเค้กนะครับก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักของความรักที่ ตามเพื่อไปให้เข้าขาเข้าคู่กันเหมือนพริกกะเกลือนะครับเข้าใจไหมครับคนหนึ่งก็ ตามอีกคนหนึ่งไปเพื่อจะอยากรู้ว่าทำไมเขาช่างลึกลับซับซ้อนขนาดนี้ทำไมไม่เปิดเผยความจริงออกมานี่คือพระเอกแล้วทำไมแบบนางเอกแสนสวยนี่แบบจะทำอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราวอยากให้กับชีวิตตัวเองดูมีค่ามากขึ้นก็ไปทำงานในบริษัทเดียวกันประมาณนี้นะครับ
ผมขอถามครับพี่ต้อใครพริกใครเกลือครับ
ครับ สงสัยมันต้องผสมกันแล้วเป็นพริกกะเกลือต้องคอยตามดูนะไม่แน่ใจ
ครับ ผมขอพริกแล้วกันผมเป็นพริก
แป๊ะนี่จะเป็นเกลือเหรอ
แล้วทำไมเพชรต้องเป็นเกลือด้วยอะ
ขาวนะขาวขาวขาวสะอาดขาวสะอาดประมาณนั้นนะกันเป็นเรื่องที่ดูง่ายดูสบายแล้วก็น่ารักครับ
ขาว อ๋อ ก็ในเรื่องมีปัญหาจากที่บ้านนะครับก็เลยหนีออกจากบ้านมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาก็มารู้ทีหลังว่าเราไม่ใช่เป็นแบบ คนพเนจรธรรมดา
สามค่ะ
เรื่องที่สามแล้วเนาะ
เออสาม
เออใช่ใช่
สามแล้วค่ะ เออ
ก็เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะแพรเนาะหลายปี
ค่ะใช่ค่ะแล้วเรื่องที่เล่นอย่างคราวที่แล้วล่าสุดมันก็ไม่ได้แบบไม่ได้เถียงไม่ได้อะไรกันเนาะมันก็จะเป็นคนละเป็นพีเรียดหน่อยนึงเนาะ
ใช่ครับ
ก็น่าจะเปลี่ยนไปน่าจะโอเคค่ะ
คือผมภาวนากับแพรไว้เสมอว่าถ้าเกิดเราเจอกันเนี่ยจะโดนละครจะโดนละครแอร์ตลอดฮะ
งานเข้าทุกที ค่ะก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะคะละครเรื่องใหม่นะคะของไทยกับพี่วีเรื่องพริกกะเกลือค่ะรับรองว่า
แพรฝากเลย
น่าจะสนุกสมชื่อแน่นอนก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ
และเราก็นึกออกแล้ว
ครับ
เรื่องตะวันยอแสงนั่นเอง
เรื่องล่าสุด
ยอแสงยอแสง
ก่อนหน้านี้ก็มีบ่วงหง
ทำไมเราจำไม่ได้วะ
เราไม่ดูไง
ดู
จริงเหรอไม่ดู
อยู่
ไม่ได้ดู
แต่ว่านึกไม่ค่อยออกเป็นคู่ที่อาจจะดูแล้วไม่ค่อยแมทช์กัน
ดาราเขาเยอะดาราใหม่เยอะเรื่องตะวันยอแสง
ก็ดังนะ